สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคนสำหรับคลิปนี้เบิ่งดูพี่น้อง สาวมนจัดให้บ่าวเพชรอันนี้คือกบที่เท่าพ่อแหลมหรือว่าปู่แหลมของเราไปไต้มาเมื่อคืนนี้เมื่อคืนฝนทั้งคืนครับผม พ่อแหลมไปไต้ในสวนยาง พ่อแหลมได้มาเอามาฝากหกเจ็ดตัวเบิ่มเลย กุ้ง แบบว่าโอ้ไม่ใช่กุ้งกับกบ ไม่ใช่กบเลี้ยงนะกบไต้ครับผมต้มใส่ใบขามอนใส่มะขามสมโอ้มาพี่น้องมาจัดการเลยผักกระแยงหอมๆอันนี้ก็คือแจ่วแม่ขมลจัดให้จีพริกดิบตำใส่ปลาแดกฮะพี่น้องวันนี้เว้ย หีหอมนี่
โอ้เกะกะเหลือเกิน
พอดังไฟเข้าไป อืมครับ
มาลูกมาลูก เอาก็นึกว่าสิมานั่งทางนี้ก็เลยยับไปทางนั้นพี่น้องมนก็ได้
นะพี่น้อง โอ้ ครับ
เออ มาค่ะ
แย่
มากินน้ำกัน
ครับครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอาพี่น้องมา
มาค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง มากินน้ำกันจ้ะ เปื่อยคักปานหยัง
กบนี่เป็นกบธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้
เปื่อยคัก กินละตัวใหญ่ๆนั่น
อ โอ้ครับ
คุณ
นะ
ไปมักกินตัวใหญ่ก็กิน
จักแล้วว่าเสียสละให้แม่โคมน
บ่
ขาต้อย
กินตัวน้อยก็ได้ดอก
อืม ทั้งจือเลยพี่น้อง เอาแม่ สมหอมอะไรเงี้ย
เอาแม่ก็ลืมแม่ลืมอันนี้ลูก แม่ลืมแม่เอาของหนูออก ตักเอาลูก
แม่เอาจานนี้บ่ ว่าแบบจานไม่
เจ้าก็จะใช้ลูกหลวง
อืม
นี่ไงลูกอันนี้เจ้าเอาตัวนี้เร็ว มาค่ะพี่น้องจ้ามากินน้องกัน
เอาเลยพี่น้อง
พอแล้วฝนตกเบิดคืนสอดแจ้งเมื่อคืนนี่พี่น้อง
พ่อไปไต่มา
ตกแท้ตกว่าพอแล้วว่าพอไปก้านกบมากเลย เอากบไปกินบ่
แอบพี่น้อง
งาก็บ่กินกบบ่มีคนกินกบอยู่เฮือนเพิ่นน่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวพ่อนั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาจานกัน เอา
อืม มาพี่น้อง สมหอมไหมพี่น้องสมหอมบักกะแยง ใส่เทั้งใบ ขามใส่เทั้งหมากขาม ขามกับยูเนียนเอานี่แหละ
ขามีเป็นหน่วยใหญ่ๆ
ยาน่ะบ่กินกบแต่ว่าเพชรยานแต่บ่ได้กินกบ
ของหมักหน่อยเผ็ด
ยิ่งกบไต้นี่ยังมักอ่ะ
กินไหม กินเนื้อกบไหม หัดกินกบกินเขียดจะบ้าง โตมาจะได้กินง่ายจะไม่เลือกกิน
แต่พอแล้วก็กินอยุแต่ว่า
ไม่ผู้เห็นให้เรากิน
บ่มีผู้เฮ็ดให้เรากินนะก็เราอายุมากมากแล้วแล้วก็ จะกินได้แต่พวกข้าวโจ๊กข้าวต้ม บอกว่าจะไปส่งว่าบ่เพราะกินยากว่า
กินผู้เดียวแล้วเราบ่อยากนะว่า
ตัวไงแม่บ่กินนี่ดีบอก
กินขามัน
โอ้เอาขาไป เอาคนละขา <laughs> เอาพี่น้องอยืดเรื่องหัวรอบพอ ลูกสาวแม่ก็ได้ใจเลยว่ะ
ยอดเลย
เอาบ่ตับมันเนี่ย <laughs> ของแซ่บที่สุดคือขามันเนี่ย
ตัวใหญ่ที่สุด
ตัวนี้ใหญ่สุด ตัวซัมมาน่าเลยพี่น้องเลย บ่เข้าเลย ต้ม มดไว้สองเต่า
ข้าวยังไงมาค้ามเป็นกำ
มันแม่จะปิ้งไง
ปิ้งที่ก็
เนี่ยแดงหน่อย
คนนี่แหละ ไปแล้ว น้ำมันไหล แล้วห้องแพ็คเลยลงไปหางานเขา
มาเด้อพี่น้อง นี่ผักกันแย่ง
ขาตัวเอง
หาตัวเดียวอิ่มเถอะ มันเผ็ดลูกกินได้ปะบ่ได้ใส่พริกเนาะ
กินได้ หยิบเอานิดเดียวพอเลอะ
เดี๋ยวหยิบเอา หยิบเอาแล้ว แล้วก็เอากระดูกออกกัน
กินเลยลูก
เมื่อกี้บ่าวเพชรเป็นเด็กหน่อย ปู่แหลมเนี่ย มันใต้ยุทธไทยอยู่หน้ามาปิ้งให้กินยามเช้าก่อนไปโรงเรียน ข้าตัวนี้ญาติอ้ายรถบ่าวเพชรตะเกีย ดอกแม่น้ำมักหนึ่งได้ดอกแค่ ให้บักปัง
ผักปังก็แซ่บเด้ หนึ่งเป็นลื่นๆมันแซ่บ หย่อนใหญ่ๆเนาะพี่น้อง
ดัง ผู้ใดกำลังป่วยหรือกินข้าวบ่แซ่บ ให้มาเบิ่งสาวลาวบ่าวอีสานนะครับ พี่น้องกินข้าวแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บเป็นไง ย่อยออกย่อยออก กินข้าวตามใจปากให้คัก กินข้าวแซ่บเด่นมันนะกินนั่นก็แซ่บ ถ้ามีหมูกินหลายๆอย่างแห้งคัก กินเบิดมือก็ได้
<laughs> อันหูของที่ก็ดีเนาะมื้อนี้เนาะหูหายมื้อ
เป็นคนมักกิน
หูหายมื้อ
แล้วได้เล่นเข่าเลย
เนื้อกบเป็นเนื้อที่แซ่บเลยพี่น้อง แบบว่ายังมาท่าแขนพอนะ ต้มอึ่งกับแซ่บไปอีกแบบ
อึ่งเผาเนาะ
อืม อืมครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ นี่แม่เอาเนื้อกบให้ อันนี้เอา
อืม
กินไหม กินไม่ได้เหรอ
กิน มันก็แซ่บ
ยิบเอานุกกระแนมเบิ่งนั่นแต่ว่ายิบประชาพะแนมเบิ่งแนวอื่น
อืม ก็ตัวเดียวไม่กินไร อืม
คำเขาห้ามปรุง
อืม
นี่พี่น้องพวกมันคำเขาน้อยเฮ็ดคำใหญ่ๆจ้าบัด เรามันคำเขาจะไม่น้อยให้เถอะ เอาคำใหญ่ๆเลย
นี่เรามันยังกินเขาอยู่ตะกี้มันไม่กินเลย ตะกี้มันกินแตะกลับนะมัน
อ้วนซื่อๆนะพี่น้อง
อืม
อ้วนแนวอื่นอ้วนพวกน้ำกาแฟ ขนม
ตัวเดียวอิ่มเลยแบบ
ยกด้วยเข่าเถอะ
อืม
มันใส่กรอกมันนะดำกีดี
เอาแม่
น่าจะคืออิ่มเนาะ
กินให้หมด
ต้มกบ
อืม ไม่เอาลูก
นับออกไปกันยังว่าไงชูนเราได้บัตร บอกเอาไปไกลๆ
อิ่มเนาะ
มาไปมันมาคือยังคักๆ มือน้อยๆยิบหันยิบนี่
แม่ก็รู้ เอาให้หมดดิแม่ โอเคเนาะ มาน่ากวนเนาะ
จ้ะ
ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม เนี่ยชีวิตลูกน้อยพี่น้องก็ยากแบบนี้แหละ พ้อกันใหม่แม่ ลาก่อนครับ
สวัสดีค่ะ